สวัสดีค่ะ Share Life wich สปสช รู้ครบจบทุกเรื่องกับสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนไทยและคุณมีสิทธิบัตรทอง คุณต้องรู้เรื่องสิทธิเหล่านี้ค่ะ เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะกับอาจารย์สมบูรณ์เพ็ญพิมพ์ค่ะ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่ม สปสช เขตสิบอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์สมบูรณ์
ได้ครับ
อ่าเรื่องของผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าโครงการนี้เริ่มต้นมายังไง เริ่มต้นตั้งแต่ปีไหน
โครงการผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาว
ค่ะ
เริ่มต้นปี เอาจริงๆนะเริ่มเริ่มนานแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนพฤษภา
โอ้สามปีละ
อ่า ใช่ เพราะเพราะคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เพิ่มในชุดสิทธิประโยชน์ของสปชนะครับหรือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพสำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงจำเป็นต้องใช้ผ้าอ้อม
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่ ซึ่งซึ่งซึ่งแต่ก่อนเราก็เข้าใจว่าได้เฉพาะผู้สูงอายุนะ
อืม
หกสิบปีขึ้นไปได้นะไม่ไม่ใช่ แล้วก็หกสิบปีขึ้นไปก็ไม่ได้ทุกคน
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถ้าอยากได้ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิงก็คือต้องติดเตียงเอา
อ๋อ ติดเตียง
เอออยากได้ไหม
อ๋อไม่อยากได้ค่ะแบบนั้น
ไม่ไม่อยากได้ <laughs> ต้องติดเตียงเอา
<laughs> ค่ะ
คือคือนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ต้องเป็นผู้พิการทุพพลภาพและอุบัติเหตุมาเนี่ยต้องนอนติดเตียงเป็นภาภาระของของลูกของหลานหรือของผู้ดูแล
ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนั่นเท่ากับว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้สูงอายุอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
แต่หมายถึงคนป่วยที่ติดเตียงด้วยที่เขาได้รับอุบัติเหตุไม่สามารถลุกเดินเหินไปเข้าห้องน้ำอะไรเองอย่างเงี้ยได้ประมาณนี้
ใช่ อ่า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 นั่นแหละ ประมาณนี้
ก็ขอรับได้
อันนี้กลุ่มแรกเท่านั้นนะกลุ่มแรกเพราะว่า
อันนี้กลุ่มแรกอ๋อค่ะ
เราเราต้องบอกกันว่าโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลต้องการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนโดยโดยผ่านกลไกของกองทุนเขาเรียกว่ากองทุนท้องถิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ที่เทศบาลกับอบตทุกแห่งในประเทศไทย
อืม
ทั้งอุบลอุบลเราก็อุบลเรานี่มีสามร้อยกว่าแต่ว่าทั้งเขตห้าจังหวัดจากมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีเกษหกร้อยห้าสิบแปดแห่งมีครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าก็คือ
อีกกลุ่มเนี่ยเราต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยจะเห็นนะก็คือเป็นคนปกติเหมือนพวกเรานี่แหละเหมือนน้องเนียวที่คุยกันอยู่นี่แหละแต่ว่ามีปัญหาด้านสุขภาพไม่สามารถที่จะกลั้นปัสสาวะอุจจาระได้ไอหรือจามเนี่ยมันจะมันจะเล็ดออกมาประมาณนี้แต่ว่ามันนานๆเป็นนะต้องต้องเป็นประจำบ่อยๆถึงจะได้
อืม ค่ะ เล็ด อ๋อ นับว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ผ้าอ้อมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่มันจะใช่มันจะมีแบ่งเป็นสองกลุ่ม
อืม อันนี้แบ่งเป็นกลุ่มโรคไหมคะที่ว่าเรากลั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้แบบ
คือต้องได้รับการวินิจฉัยจากบุคลากรสาธารณสุขนะก็คือไม่ใช่ว่าเราอยากได้เราก็ไปขอเลยไม่ได้เราต้องไปให้
ค่ะ อืม
ทางเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยว่า วินิจฉัยเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ไหมเป็นแล้วรักษาหายไหมหรือว่ามันมันไม่หายแล้ว มันจำเป็นต้องใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องไป
ให้เจ้าหน้าที่ประเมิน
ประเมินก่อนแล้วก็เขาก็จะขึ้นทะเบียนแล้วก็เอาเข้าโครงการ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเข้าในระบบเลยใช่ไหมคะเหมือนกับเป็นการประวัติในการขอเข้ารับบริการว่าเราได้ไป
ใช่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 
เอ่อ ได้รับการรักษาหรือเป็นโรคอะไรก็คือจะอยู่ในระบบเกี่ยวกับของเราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
จะมีปัญหาตรงที่เป็นครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ว่าเราเราไม่ได้รับการวินิจฉัยเราก็อยากได้เลยเห็นเขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า
แล้วผ้าอ้อมฟรีได้
ใครที่มีปัญหาใครมีปัญหาเรื่องกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ให้ไปติดต่ออบตเทศบาลแล้วก็เดินไปขอเลยไม่ได้ ก็ได้
ผลตอบรับของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้สิทธิโครงการนี้เยอะไหมคะ
ยังยังอยู่หลักพันตอนนี้ขึ้นอยู่สามพันนะครับปีนี้เป็น
สามพัน
คือ เราต้องเห็นใจเนาะว่าพี่น้องพี่น้องทางชนบทบางที
อืม
เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางทีก็พอเข้าไปอบตแล้วไม่ได้ก็ก็ยังใช้
ค่ะ
ทรัพย์ของลูกของหลานอยู่
ทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้า สมมุติว่าเราดูแล้วล่ะว่าญาติพี่น้องของเรามีภาวะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไป ไม่ว่าจะเป็นภาวะพึ่งพิงนะคะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะเดินเหินปฏิบัติภารกิจประจำวันตัวเองได้อย่างสะดวกเนี้ยค่ะ
อ่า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  อ่า
รวมไปจนถึง มีผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถที่จะอั้นหรือกลั้นปัสสาวะอุจจาระได้ไม่ได้แบบนี้ลักษณะแบบนี้
กั้นปัสสาวะอ่า อ่า
เราในฐานะลูกหลานเนี่ยควรจะทำยังไงต่อคะ
เบื้องต้นเราต้องดูก่อนว่า เออเราจะแจ้งใคร
ค่ะ
อ่าแจ้งใคร ถ้าอยู่ใกล้อสมให้แจ้งอสม
ค่ะ
อ่าอสมเขาก็จะพาไป
อันนี้ง่ายสุดเลย
ง่ายสุด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลเข้าไปหาหน่วยบริการเหล่านี้ได้เลยถ้าเราเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยช้าสุดสิบ
ค่ะ
สิบห้าวัน
อืม
ทีนี้พอสิบห้าวันเนี่ยระยะรอคอยนั่นแหละ เราก็ต้องไม่ต้องเดินไปนะเพราะว่าในระบบการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนี่เราจะมี
เจ้าหน้าที่
ระบบดูแลจะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่า นักบริบาลหรือ caregiver นักบริบาลตรงนี้เขาจะมาดูเราตามตามแผนที่
ค่ะ
พยาบาลเขียนโครงการเขียนแผนงานให้เราว่าคนนี้จะดู เดือนหนึ่งดูกี่ครั้งอาทิตย์
ตัว care plan
หนึ่งอาจารย์ care plan care plan นั่นแหละ care plan คือพยายามที่จะไม่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะเอา
อ่า ค่ะ <laughs>
แผนการดูแลรายบุคคล
ค่ะ
เขาก็จะมาดูตามแผนการดูแลรายบุคคลแล้วก็ ไม่ต้องเดินไปนะครับก็จะมาเยี่ยมเรา
อ๋อ
อ่าตรงนี้
ซึ่งในแผนเนี่ยก็จะระบุอยู่แล้วว่า คนคนนี้จะต้องได้รับเท่าไหร่เขาก็จะเอามา
ถูกต้องถูกต้อง
มอบให้เลย
ใช่
ในลักษณะแบบนี้ในการดูแลอาจจะเป็นเดือนละครั้ง
ใช่
อ่าหรือเขาคงไม่ได้มาทุกวันมั้งคะหรือยังไง
เอ่อ ไม่ไม่ทุกวันฮะถ้าถ้าในกลุ่ม
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ในกลุ่มที่มี ภาวะกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้มันต้องเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องให้ญาติแบ่งเบาภาระด้วยนะอันนี้ตามความความเป็นจริงนะ อาจจะมาสัปดาห์ละ สองครั้งหรือสัปดาห์ละครั้ง
แต่อันนี้คือเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ส่วนกลางที่จะลงมาดูค่ะ
ใช่ใช่เขาต้องมาเขาต้องมาอยู่แล้วแต่ญาติต้องดูแลช่วยไม่ใช่ว่าจะให้นักบริบาลดูแลทุกวันนั้นไม่ไหวเพราะว่า
อืม ค่ะ
นักบริบาลเราก็มีจำกัดมีจำกัด
ค่ะ
เราต้องดูหลายๆคนด้วยในชุมชนหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องสิทธิตรงนี้เป็นเรื่องของการแบ่งเบาภาระ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องภาระเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของลูกของหลานญาติพี่น้องว่ากันไปเป็นภาระแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
เราเราเราจ่ายเต็มร้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตรงนี้รัฐบาลก็คือแบ่งสัดส่วนออกมาเพื่อที่จะมาดูแลถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกถูกถูกน้องนิวเข้าใจถูกแล้วล่ะครับ
อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบางคนเข้าใจว่าพอนักบริบาลมาดูต้องให้เข้ามาดูทุกวัน มันต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายนักบริบาลก็ไม่ได้ดูคนเดียวนะครับบางคนก็ดู
ค่ะ
ห้าถึงหกคนหรือสิบคน
ค่ะ ดังนั้นก็คืออาจารย์เป็นอย่างนี้ได้ไหมนิวสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าก็จะตอบไม่ได้หรอกว่าในหนึ่งคนอะ ภาวะความจำเป็นที่จะต้องใช้ผ้าอ้อมเนี่ย กี่มากน้อยเท่าไหร่ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันอยู่ที่ care plan หรือว่าแผนดูแลเฉพาะบุคคล
ครับ
เขามีความจำเป็นมากอาจจะ เบิกเต็มโดสเต็ม max ก็ว่ากันไปบางคนมีความจำเป็นน้อยเราก็ให้ไปตามสัดส่วน
ครับ อ่า ถูก
ประมาณนี้ถูกต้องไหมคะอยู่ที่ขั้นตอนการวิเคราะห์ตามแผนที่วิเคราะห์ออกมาประเมินออกมาอืม
ถูกครับ อ่า ก็ตามแผนการดูแลรายบุคคลหรือ care plan นั่นแหละแต่ว่าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในชุดสิทธิประโยชน์เราให้สามชิ้นต่อคนต่อวันอยู่แล้ว
อ่าประมาณนั้น
ใครจะใช้ชิ้นเดียวก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้เยอะนะบางคนอาจจะสี่ชิ้นอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่
อืม โอเคค่ะโอ้ยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ก็ ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สมบูรณ์มาพูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะจาก โครงการที่มาดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงที่ต้องการจะได้รับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ตรงนี้แหละมาใช้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มภาวะตรงนี้หรือว่ามีลูกหลานที่หรือว่าญาติพี่น้องที่สังเกตเห็นว่าเขามีภาวะต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะให้คำแนะนำเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังงงอยู่ยังไม่เข้าใจในกระบวนการโทรศัพท์เลยค่ะสายด่วนค่ะหนึ่งสามสามศูนย์นะคะสายด่วนสปสชนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ